สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ก็ต้องบอกว่าเขมรไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน นิสัยก็ออกแบบเขมรเหมือนเดิม นั่นก็คือมีนิสัยชอบโกหกนะฮะและก็เชื่อเฉพาะผู้นำของประเทศตัวเองนะ อย่างป้านี่เขาเรียกว่าป้าเขื่อนนะครับนะ ป้าเขื่อนมาอยู่ที่ประเทศไทย 27 ปีนะ แต่เชื่อข่าวที่เขมรรายงานฝ่ายเดียว และที่นี่แกก็เลยเกิดความฮึกเหิมว่าคนไทยนี่เสพข่าวผิดๆนะแกเห็นข่าวนี้นะครับซึ่งก็เป็นข่าวที่ทหารไทยไปเก็บกู้วัตถุระเบิด และสื่อกัมพูชานะครับก็รายงานว่านี่เป็นภาพที่ทหารไทยไปฝังวัตถุระเบิดก็ทำนองว่าฝังเองเหยียบเองแล้วมาโทษประเทศเขมรข่าวทุกข่าวของประเทศไทยนะโกหกหมด แกก็เลยสงสารนะเป็นคนเขมรก็สงสารประเทศตัวเองนะก็เลยมาโพสต์ข่าวเอามาจากนั่นแหละจากไอ้ประเทศกัมพูชานั่นแหละมาโพสต์เพื่อจะให้คนไทยตาสว่าง แกก็โพสต์ของแกอยู่ทุกวันนะก็คือโพสต์เข้าข้างกัมพูชาเอาชาวบ้านนะครับที่ตำบลไพรวัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะ ก็เลยประชุมกันนะก็คือไม่ไว้ใจป้าคนนี้เอาเสียงส่วนใหญ่ของชาวบ้านตัดสินว่าไม่ให้แกอยู่หมู่บ้านนี้ก็คือไล่หนีไปซะ แกก็บอกว่าแกอยู่มา25 ปีนะ25 ปีย่าง26 ปีและก็บอกว่าตัวเองถูกใส่ร้ายจากร้านค้าบางร้านว่าแกขายของได้ดีกว่าเขาก็เลยหาเรื่องจะไล่หนี ตอนแรกก็หัวหมอนะใส่ร้ายคนไทยนะคนนั้นคนนี้หาว่าเขาอิจฉาแกนะก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยมาถูกต้องตามกฎหมายนะ และที่นี่ชาวบ้านก็ไม่พอใจเพราะว่า แกไปนำข่าวไอ้ fake news อะไรเนี่ยคือของกัมพูชาเนี่ยนะแล้วก็อะไรนะไอ้ มารีนะที่มารีแถลงไอ้มารีที่ว่าโกหกเก่งนะผู้หญิงอ่ะเมื่อแกฟังข่าวของกัมพูชาบ่อยเข้านะ จิตของแกนะครับนะก็เกิดปฏิฆะอย่างรุนแรง มันก็เลยก้าวไปสู่คำว่าซอมบี้หรือผีดิบนะครับ ซึ่งผลก็มาจากโดนฮุนเซนล้างสมองนะสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ หรือไม่มีความรู้นะ โดนล้างสมองให้กลายเป็นผีดิบซอมบี้ให้เชื่อแต่ฮุนเซนเท่านั้นให้เชื่อแต่ผู้นำเท่านั้นอย่าเชื่อคนอื่นนะ นั่นแหละเมื่อใครถามอะไรอย่าไปพูดความจริงนะ นั่นก็เพราะว่า ประเทศกัมพูชานะครับหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยธุรกิจผิดกฎหมายหรือธุรกิจสีเทา เป็นชาติเดียวที่หักหลังปลิ้นปล้อนกระล่อนโกหกนะแม้แต่แม่ทัพภาคที่สองนะยังบอกว่าคำพูดของเขมรเชื่อถือไม่ได้นะ และจุดจบของป้าเขื่อนนะครับผู้หวังดีกับประเทศไทย อยากให้ประเทศไทยคนไทย ได้รับข่าวสารอันถูกต้องจากกัมพูเชียนะฮะป้าเขื่อนอยู่ประเทศไทยมา 25 ปีนะครับ เป็นคนมีฐานะ แต่กัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรณา มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นพวกพ้องนะเคยอยู่กับละแวกยังไงนะ ก็ต้องกลับไปรับผลกรรมนะครับที่ทำมา ให้กลับไปเลียไข่หำฮุนเซน10 ปีนะครับ ทางการไทยถึงจะอนุญาตให้แกกลับมาที่ประเทศไทยได้ เป็นเรื่องแปลกและก็เป็นเรื่องไม่น่าเชื่อนะครับ เมื่อ2 ปีก่อนนะที่เขมรเคลมมวยไทยแรกๆนะแล้วก็ไปจดทะเบียนนะว่ามวยไทยเนี่ยเป็นของเขมร แล้วเขาก็เคลมลิซ่าบัวขาวแล้วก็จาพนม เขาบอกว่าเป็นคนเขมรนะโดยเฉพาะลิซ่าเนี่ยโดนป่วนเขมรยกทัพเข้าไปป่วน ไปถามให้เธอยอมรับว่าเธอคือเขมรก็ไม่สนใจนะเขาไปถามจาพนมเขาก็ไม่ตอบนะก็เขาเป็นคนไทยเกิดที่ประเทศไทยเนี่ยมาถามบัวขาว บัวขาวก็ไม่ยอมรับ เพราะว่าบัวขาวไม่ใช่เชื้อชาติเขมร และก็อ้างว่าภาพซ้ายมือนะคนไทยขโมยไป ภาพของโบกตอ ภาพที่เขมรค้นพบนะภาพเก่าแก่เขาเอามาทำสีใหม่นะยืนยันว่านี่คือการแต่งตัวของโบกตอที่ไทยลอกเลียนแบบ แต่ที่จริงแล้วก็เป็นภาพของคนไทยนะครับ ไปถ่ายทำที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็มาด่าช่องมวยไทยอีก บอกว่าห้ามเรียกว่ามวยไทย เพราะมันคือกุนขแมร์ถ้าเรียกมวยไทยเลยจะแจ้งจับข้อหาว่าละเมิดลิขสิทธิ์ของเขมรนะว่ามวยไทยเนี่ยไปเอาของเขมรมาเปลี่ยนชื่อ โอ้โหมึงเป็นขั้นนั้นเลยวะเนี่ยเฮ้ก็อธิบายว่าความเชื่อแล้วก็การสันนิษฐานเนี่ยมันใช้เป็นกฎหมายบังคับกันไม่ได้ และที่สำคัญนะองค์กรยูเนสโกนะครับไม่ได้จดทะเบียนมวยไทยให้เป็นของเขมรนะครับเขาให้แต่โบกตอนะ เป็นศิลปะการละเล่นนะที่มึงถือของเล็กๆปึ้งปึ้งปึ้งอะไรนะแล้วก็ไอ้มีหอกมีดาบนะไอ้คล้ายๆกับตัวแทงเสือบ้านเราแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมวยไทย แล้วก็เอากำแพงหินมาอ้างนะนี่เห็นไหมนี่ถ้ายกขานี่ ยกขาแล้วก็งอนี่เป็นท่าตีเข่า ไอ้เรายังไงก็คืออธิบายให้มันฟังมันไม่ฟังเลยนะแล้วก็ไม่คล้ายๆมันยังไงแหละเขาเรียกว่าไงคุยไม่รู้เรื่องไปเลยอ่ะ ช่วงนั้นก็เลยบอกว่าถ้าจะคุยให้รู้เรื่องกับเขมรนะไปคุยกับหมาดีกว่านะหมายังรู้เรื่องกว่า แต่ก็เผอิญเมื่อวานนี้ดูผู้ประกาศข่าวสาวนะ บอกว่าถ้าจะคุยกับเขมรนี่ไปคุยกับหมารู้เรื่องกว่า <laughs> ไอเราก็งงว่าเขาก็คิดตรงกันกับเรานะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือว่าไม่ใช่เราใส่ร้ายนะ และการโกหกนั้นก็เป็นการโกหกแบบโง่ๆนะชนิดที่ว่าเด็กอนุบาลยังรู้เลยว่ามึงโกหก เป็นประเทศเดียวที่เชื่อในคำโกหกของตัวเอง แล้วก็เอามาเป็นตัวตั้ง เอาก็สมมุติให้เห็นภาพนะ ถ้าเราบอกมันว่าอะไรหมาตัวนี้มีสี่ขา มันจะบอกว่าไม่ใช่สองขา สมมุติมันคือผู้นำเขมรนะ คือมันเถียงว่าหมามีสองขา เราก็นับให้มันดูนะ อันนี้นะ1 2 3 4นะ มันก็ยังเถียงอีก ไอ้เราก็บอกว่าสี่ขา หมามันจะมีสองขาได้ยังไง มันก็ไปจ้างฝรั่งคนกลาง มาตอบเข้าข้างมันว่าหมามีสองขา <laughs> และคนในประเทศมันนะก็ต้องตอบแบบมันนะ ว่าหมามีสองขามึงไปอยู่ประเทศไหนมาอยู่ไทยอยู่ไหนก็ช่างอ่ะ มันก็ต้องบอกว่าหมามีสองขาถ้าตอบว่าสี่ขาจะถูกฆ่านะ อันนี้ก็คือจะพูดยังไงล่ะก็คือ คนที่ชั่วช้าสามานนะคือคนไม่ดีนะจะปกครองคนธรรมดาไม่ได้ แต่จะปกครองพวกที่โง่ที่สุดนะก็คือโง่ไปโง่มาพลิกหลายตลบแล้วก็มากลายเป็นมนุษย์ผีดิบนะ คล้ายมนุษย์ผีดิบเขาสั่งทำเหี้ยอะไรมันก็ทำหมดคนโง่แบบนี้ต้องเรียกเป็นฝูงนะฝูงซูเปอร์มหาอมตะนิรันดร์กาลสันดานโง่ยกกำลัง800พันล้านเขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำนะเขาขู่จะยึดที่ดินที่อยู่นะต้องกลับมาจากประเทศไทยนะไอ้เข้ามาแล้วทีนี้มันไม่มีปัญญาหางานให้ทำ <laughs> มึงก็ต้องหลบหนีเข้าเมืองจะเข้าประเทศไทยเขาก็ไม่ให้เข้า ก็เพราะว่าพวกมึงถูกล้างสมองถึงมึงจะอยู่ประเทศไทยมา25ปีแต่เมื่อได้ยินเสียงฮุนเซนพูดนะ ฮุนเซนว่าอ้าวเขมรถูกรังแกเนี่ย มึงก็เชื่อฝังใจแล้วมึงอยู่ไทยนะแต่มึงไม่เชื่อ ถึงจะอยู่ไทยนานแค่ไหนนะแต่ความเป็นผีดิบมาความโง่โง่จนกลายเป็นผีดิบมามันก็ยังฝังอยู่ในจิตใจมึงนะแล้วอย่างยายป้านี่อ๋อ ได้รับเอาคำพูดของฮุนเซนมาแล้วก็โพสต์ให้คนไทยหน้าโง่รู้ความเป็นจริงก็คือมึงโง่จนเบลอจนไม่มีสติอยู่กับร่องกับรอยนะจนสติพลิกไปพลิกมาหรืออะไรเนี่ยก็คือโง่แกมโกงโง่แบบฟ้าประทานโง่เพราะสันดานพาโง่โง่แบบสมมุติว่ามีคนเลี้ยงหมาอยู่ตัวนึงเขาก็ให้อาหารอย่างดีนะเลี้ยงหมาตัวนั้นแล้วก็ให้อาบน้ำให้โอ้โหทำทุกอย่างนะให้นอนบนบ้านมีฟูกมีอะไรให้นอน แล้วหมาตัวนั้นก็จู่ๆวันต่อมาเนี่ยก็กัดคนเลี้ยงนะแล้วก็กัดอยู่หลายวันเอาจนเจ้าของไม่พอใจอะไรวะไม่ให้ข้าวกินนะ และความคิดในเบื้องลึกของหมาก็คือ กัดให้เจ้าของกลัวนะ กัดให้เจ้าของกลัวแล้วเจ้าของต้องหาอาหารมาให้ดีกว่าเดิม ก็คือกัดให้เจ้าของกลัวแล้วไม่กล้าทอดทิ้งมัน เจ้าของจะต้องปรนนิบัติและรักมันมากกว่าเดิมนะอาหารก็ต้องดีกว่าเดิมนะ ถ้ายังเหมือนเดิมนะไม่ดีขึ้นไปอีกนะมันกัดนะ ต่อมามันก็กัดอีกและต่อมามันก็กัดอีกนะ ต่อมามันก็ยัง และต่อมามันก็ยังกัดอีกนะ สุดท้ายเจ้าของฆ่าทิ้ง นะ แล้วหมาตัวนี้นะ นิสัยเหมือนเขมร <laughs> เหมือนกันเป๊ะเลยนะอันนี้ไม่ใช่ว่าตอแหลหรือพูดเกินไป เหมือนกันเลยกับหมาตัวเนี้ยคล้ายๆกันเลยล่ะไม่ใช่คล้ายเหมือนแบบโคตรพ่อโคตรแม่เหมือนเลย แค่นี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ